โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันสู้กัน
ผีหัวลำโพง Siren Head
ว้าย มาเลย
มาเลยฉันอาจจะต้องชนะเธอจักกี้อ๋อใจไม่ถึง
อันเนี้ย เธอมาดูกัน นครราชสี
ปากช่องนครราช
ว้าย
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ไซเรนเฮด
เนี่ยในประเทศไทยอะเรามีแบบนี้จริงๆนะเฮ้ย
นครราชสีมา
ชาสีมา
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้ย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 ไอตัวเดียวกันหรือเปล่า
พระพุทธองค์ อย่ามา โอ้ยแล้วนางไม่มีแขนเอ้ย
ตักตะแคง
เฮ้ยมันสู้กัน
เอ้ย
เฮ้ยหลับเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย มันเป็นงูหรือเปล่างูในปัตตภีอะเอ้ยงูในแบบ
มันนาง ในอะไรอะ
ประวัติการอะเขาเรียกอะไรอะเออ
เธอในนิยายเงี้ยเหรอในอะไร
เออ
หิมพานต์เงี้ยเหรอ
โอเค เฮ้ย อันนี้
อันนี้เป็นโอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ my god
โธ่
ผีหัวลำโพง Siren Head
ว้าย มันทำไมมันมีหลายอันจังเลย1
เธอ
2 3 4 5
มันมีจริงๆหมู่บ้านไหนที่อยู่ใกล้วัดแล้วมีลำโพงอยู่ใกล้วัดอะไปสังเกตเอาเถอะมันเดินกลางคืนจริงๆหัว
ใช่ มันจะเป็นผี หัวลำโพง
เหมือนงูหลามอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ถ่ายติดกล้องวงจรปิดอ่ะ
เหมือน เออ
เอ้ยเอ้ยอี อี
เฮ้ย เหมือนเป็ดอะมันมีปากเล็กนิดเดียวอะ
ปากจูเท่ารู้เข้มอ่ะ อ้าว
อะไรอะ
เฮ้ย มันบินผ่านหน้ารถอ่ะ
คือตอนนี้นะแจ็คกี้อะฉันกลัวแจ็คกี้เพราะเสียงแบบทีหนึ่งคือแบบโอ๊ย
เธอมันน่ากลัว อ้าวอ้าวโว้โว้โว้
โอ้ย มันเหยียบคนด้วยอะ
โว้ มันทำร้ายคนด้วยเหรอ
เฮ้ย ระวังไว้ดีๆนะ Siren Head อะมันมีจริงในโลก
มีผีหัวลำโพง มันทำร้ายคนด้วยนะคะทุกคนโอ๊ยตายแล้ว เอ้ยเอ้ยอันนี้สองตัว
เฮ้ยมันต่อสู้กัน แสดงว่าต้องแย่งกันค่ะเฮ้ยมันมีผีหัวลำโพงกับผีหัวไฟฟ้า
โอ้ยอันนี้มันเป็นผีหัวลำโพง กับผีหัวไฟ ผีหัวไฟกิ่ง
โหกิ่งบ้านเราโอเคกลิง
กิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งอ่ะ ไม่เอาฉันไม่อยากดูแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นเหมือนผีหัวลำโพงที่กำลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะเดินดุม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 เฮ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่หัวลำโพงนะใช่ไหม
ดุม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  เป็นหัวอะไรใช่แต่หัวัมัน
ห วไฟแดงหัวมันคอมันยาวมากอ่ะ
หัว คอยาวเหมือนเธอเหมือน
เออ
เธอแผ่แม่เบี้ย เธอเหมือนมากเลย เธอเหมือนงูมาก
เฮ้ย อะไรอ่ะโอเคก็แบบอ่างเก็บน้ำธรรมดา
อันนี้เป็นแบบ เป็นเหมือน นี่มัน ทำไมมันเป็นสีนั้นน่ะมันน่าจะแช่น้ำนาน
มัน เขาอาจจะเล่นน้ำอ่ะ
มันเป็นแบบเป็นผีหัวลำโพงที่ว่าตัวสีฟ้าเพราะว่านางอยู่ในน้ำ
เขาไปย้อมสีหรือเปล่า
โธ่ แล้วมันมีผมอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อีป้านี่ก็บอกว่าเนี่ยดูสิ
ดูสิ
มันมีจริง
โห นั่นไง แล้วคนที่ขับรถแล้วเขาไม่เห็นเหรอ
เห็นไหม เห็นดิทุกคนก็ต้องเห็นแหละปรากฏการณ์แบบนี้มันมีจริงในโลกไง
เฮ้ย โธ่
โอเคบิ๊กซีค่ะ
โอ้ยบิ๊กซี ว้ายโอ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
หัวลำโพงกับไอตัวนี้ดูนะเฮ้ยเขาปวดหัวเลยอะ
นี่อะไรอะตัวขาวๆอะ แล้วแบบเฮ้ยมันไอ้เฮ้ย หัวลำโพงไปไหนอะ
เฮ้ย
ตาย
เอ้ยเธอ
โอ้
ไอหัวลำโพงอะมันน่ากลัวยิ่งกว่าที่เราคิดอีกนะ
จริง
มันอาจจะจับเราเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเคลื่องเราไปทางไหนก็ได้ เนี่ยเห็นไหมดูสิดูสิ
โอ้ยพายุหมุน
เฮ้ย แล้วแบบเกิดไฟ
ควันไฟไฟไหม้แล้วมีดไอ้นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นมันหันมาแล้วอ้าวมันกระโดดมา
เดี๋ยว แจ็คกี้ ฉันหายใจไม่ได้ฉันหายใจไม่ออก
ใจ ฉัน แสนล้านตัว
โอเคอันนี้ผู้หญิงสองคนนะคะก็สวยๆเหมือนฉันกับแจ็ค่กี้
ใช
เอ้าใส่หน้ากากโอ้โห
หน้าอะไรอ่ะหน้า
หน้าม้า
นี่ไงเป็นหน้ามา เธอไม่น่าจะหน้ากากแล้วล่ะ
หน้ากากดิเขาไม่เกาอ่ะก็ใส่วิกต่อไงมันก็อ้าได้ดิแจ็ค
เธอมันเขาอ้าปากได้ด้วยนะ เธอลอง มันก็เหมือนหมาอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็น
อันนี้เขาบอกว่า just wait till the end รออะไรอ่ะ
ดูให้จบเขาบอกว่าให้จบนะแล้วมันจะมีสิ่งที่เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เห็นใช่ไหมทุกคนน่ะวงกลมแดงๆอ่ะนั่นน่ะ
เขาเห็น ตาเขาแป๋วเลยอ่ะตาขาวด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ย
แจ็คกี้
ผีรถไฟอ่ะ
เฮ้ยโอเค
อันนี้อะไร
ดู
ฉันว่าไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย
มันก็แค่ต้นไม้
เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ต้นไม้นะสิกระดูกมันมีหัว
อ้าว เฮ้ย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 มันเหมือนมันจะมา
เฮ้ยแล้วมันก็เหมือนมันจะมาตะคุ่มเราเลยอะ
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้สิแต่ว่ามันเหมือนกับ
ผีม้าหัวยาวเหรอ
เป็นเส้นอะไรสักอย่างอะแล้วมันมีหัว
มันเป็นเหมือนกระดูกมันเป็นเหมือนกระดูกเยอะๆอะ โอ้ my god
โอ้ my
อ่ะอันนี้ในบ้านร้างหลังหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสาย 4 เขต
สายแปด
ตัวอะไรตัวอะไร เธอมันไม่ใช่เรื่องเมคแล้วล่ะแบบเนี้ยเธอมันจริงมากเลยอ่ะ
จริงดิ
โอ้
เขาไม่ได้เมคอะจู่ๆมันจะเมคได้ไงอะ
เธอ
ฉันเชื่อในความจริงที่ฉันเห็นกับตาสองของฉัน
แล้วมัน ฉันเชื่อใน
อันนี้นะในบ้านมีกล้องวงจรปิดอันนี้เฮ้ย
ไอ
เหมือน Slender Man เลยอะแต่มันไม่ใช่
ตัวอะไร ไม่ เธอ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปใน
เฮ้ยมันเข้าไปที่ห้องของหญิงสาว
เฮ้ย หญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งหลับไหลเฮ้ยแล้วเขาจะทำอะไรอะ
นั่นน่ะสิถ้าเกิดว่าหญิงสาวคนนั้นมัน
เขาจะโดนข่มขืนไหมอะ
มันก็จะน่ากลัว ฉันไม่อยากจะคิดต่อเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นน่ะดิ ดิ้ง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 ให้
อันนี้เหมือนหมอปลาเลยอะ
วิ่งหนี เหมือนหมอปลาหัวเหมือนหมอปลาอยู่นะ
เนี่ยนะโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนางวิ่งหนีโอ้ย
โอ้
หมอปลาไปเปล่าไซเลนเฮด
ยหมอปลา ชัดๆเลยหมอปลาจะไปปราบผี
หมอปลา
Siren Head
มือปราบสัมภเวสี
โอเค วันนี้
อันนี้มันอยู่บนถนนื
กลางค่ำค นขับรถไปแล้วมีแสงวับวับอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว้าย โอ้ยมันเหมือนจะจั
เธอฉันเคยเจอแบบ
บรถ
จ่าๆด้วยนะ
หรอ
มันตามรถฉันมา
โอ้ยฉันว่า
ฉันนะเข้าใจความรู้สึกเอามาดูว่า
โอ้ย โอ้ยมันตีกัน อะ
Siren Head กับ Siren ไฟใครจะชนะ
มาดูกัน ฉันว่าอีผี Siren Head เนี่ยแหละชนะ
ตัวเท่าๆนะเฮ้ย
เนี่ยดูมันดูโอ้โห
โอ้ยดูคน
มันจะสู้กับคนอุ้ย
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเยอะเหมือนกังฟูเลยอ่ะมันเหลือ
เดี๋ยวมันจะต้องหยิบขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ย
ก็คือตัวมันใหญ่มากแล้วคนแค่เนี้ย
ตัวมันสูงอ่ะเหมือนเป็ดอ่ะ
เหมือนเปรตอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยเหมือนผู้ชายคนเนี้ยโดนขัง
เฮ้ยโอ้ยการ์ตูนแคท
แล้วมีการ์ตูนแคท จ่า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 เล
โอ้ยมาหน้าอย่างเงี้ย
ย เฮ้ย ฉันกลัวเธออ่ะเฮ้ย
ก็น่ากลัวก็น่ากลัว โอ้ The Hulk สู้กับ
เฮ้ย
Siren Head
มาใครจะชนะฉันเชียร์ค่ะ
เฮ้ยเอาโอ้ยโอ้ยหักแขน
อ๋อเป็นไงล่ะฉันบอกแล้วฉันเชียร์ตัวเขียว
โอ้ย The Hulk ชนะ โอ้ยอันนี้เอาฉันไม่กล้าพูดเลยเอออย่าคว้างหิมะอย่า
โอ้ อะไรอ่ะชักเยอะ โอ
อะไรอ่ะโดนอ๋อโดนใส่อ๋อ
้
โดนใส่เลยอ๋อการ์ตูนแคทมาช่วย
การ์ตูนแคทมาช่วย
เหมือนเป็น รวมมิต
มิตรเพื่อนกัน
รผีหัวลำโพง
ฉันว่ารวมมิตรแบบใส่อันนี้ด้วยลอดช่องด้วย
ใส่น้ำแข็งใส่กะทิเงี้ยเหรอ ฉันหิวแหละฉันต้อง
อ๋อโอเค เธอเปิดประตูแล้วเธออันนี้ไหมอ่ะ
ฉันคงไม่ปีฉันคงจะสลบแล้วก็มองเท่งอยู่ตรงนั้นไปเลยอ่ะฉันไม่สามารถที่จะแบบปิดประตูได้
เฮ้ย ไปดูนะว่าใครจะชนะอันนี้ไอตัวนั้นผีอะไรอ่ะแจ็คกี้
อ้าว อ้าว เหมือนเป็นผีอะไร
อ๋อไอฟันมันเยอะอ่ะน่าจะแบบร้อยซี่ได้อ่ะ
ผีฟันเยอะเหรอ แต่ Siren Head นี่ก็เป็นเหมือนไปรังแกผีคนอื่นเหมือนกันนะเป็นเหมือนผีเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ย ไม่ไหวอ่ะฉัน
คลิปเนี้ยหลอนมากใครใจไม่ถึงอย่าดูคนเดียว
อย่าดูคนเดียว
เด็ดขาด
นะคะ